ขับรถอยู่เส้นกาญจนวนิช ตอนนี้อยู่แยกกอมี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลาดนัดกอมี่ นี่ครับไฟแดง ตรงไปก็เป็นสวนสาธารณะครับเนี่ย ก็บรรยากาศ ตอน ช่วง ก่อนเที่ยงครับ แถวหาดใหญ่ครับ แต่เดี๋ยวก็ถึงสวนสาธารณะ อยู่ซ้ายมือผม บรรยากาศเส้นกาญจนวนิช ก็ให้ชมบรรยากาศครับไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ก็ให้ใต้แล รถเดี๋ยววิ่งเหมือนนุ่นชีวิต ผู้คนกลางต่างบ้านเรือนนะครับ วิวสองกลางต่าง จริงๆแล้วไม่เคยเคยได้หรอกแบบนี้นอกจากผม ก็ให้เห็นบรรยากาศ เหมือน เอ่อ ให้เพื่อนๆได้เล่ เหมือนกับที่ผมเห็นนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ ช่วงก่อนเที่ยงครับตอนนี้ ประมาณเกือบสิบโมงอะ ตรงนี้คือสวนสาธารณะครับ ตรงไปแดงกันคือต่างข้าวนะครับ เพื่อ คนต่างจังหวัด นะครับที่ไม่เคยมาหาดใหญ่ ก็ได้ยินเส้นทางนะครับ หรือว่าคนที่ เคยมา อยู่มาเที่ยวแถวนี้หลายปีมาแล้ว อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของหาดใหญ่ ของเส้นทางสายนี้ที่เคย มาอยู่นะครับผมก็ ใต้ไม้เลยครับ นี่ก็ติดไฟแดงครับหน้าสวนสาธารณะ โอเคไฟเขียว นี่ครับทางเข้าสวน ก็ผมจะกลับไปเรื่อยๆครับ เส้นนี้รถจะเยอะนะครับ เส้นมาจากสงขลาเข้าหาดใหญ่ หลายคนอาจจะเส้นนี้ประจำครับเดินทางทำงานทุกวัน ใช้เส้นนี้บ่อยครับ ตรงนี้ดูโงมครับ เพิ่งเปิดไม่นานดี ตรงนี้ไฟแดงแยก เอ่อ สายมือเข้าสถานีตำรวจโกง ก่อนถึงเทคนิค โอเค นี่ครับสถานีตำรวจโขง สายมือผมก็เป็นเทคนิคหาดใหญ่ครับ หลายคนเคยเรียนที่นี่นะ เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ อาจจะ นึกถึงตอนสมัยเรียนกันก็ได้นะครับเพื่อนๆที่เรียนที่นี่ นะครับเทคนิคหาดใหญ่ครับ ตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วนะครับหลังจาก ปิดเรียนช่วงโควิดมานาน ตอนนี้ทุกโรงเรียนก็เปิดเรียนแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟโขงครับ นี่ครับสนามกอล์ฟ อยู่ในเขตของกายเสนาณรงค์ครับ อยู่ติดกายเสนาณรงค์ กับสนามกอล์ฟครับ ติดจับติดกับสนามกอล์ฟก็เป็นค่ายนะครับค่ายทหารเสนาณรงค์ ใครที่เคยมาเกณฑ์ทหาร มาประจำการอยู่ที่นี่นะครับก็ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ ไฟแดงหน้ากายนะครับ นี่ครับทางทางเข้ากาย นี่ครับ นี่ทางเข้ากาย เพื่อใครเคยมาเป็น เอ่อประจำการ รับราชการทหารอยู่ที่นี่ มณฑลทหารบกที่เซซ่องครับ ไฟแดงด้านหน้านู้นที่ไปสีเขียวนู้นก็คือแยกโค้งครับ ขวามือก็คือแยกเข้าในเมือง ตะกี้ตรงไปก็ไป โรงพยาบาลหมอครับ นี่ครับ ขวามือเข้าหาดใหญ่ครับเข้าเมือง ตรงไปอำเภอสะเดา ตรงนี้แยกโกงครับ มีป้ายบอกหาดใหญ่สี่กิโลอำเภอสะเดา สี่สิบสามกิโลอำเภอปะดังห้าสิบห้ากิโล เดี๋ยวก็ถึง มหาลัย แล้วโรงพยาบาลหมอครับ ตรงนี้มีสวนยางอยู่นานแล้ว มีไร่รอยไหลผมว่า นะครับไม่รู้ของใครนะครับสวนยางตรงนี้นานจังแล้วสวนยางนี้ นี่คือ นี่ครับสวนยาง ด้านขวามือผม เป็นสวนยางที่อยู่กลางเมืองหาดใหญ่เลย ตรงนี้คือมหาลัยสงขลานครินทร์ครับ หรือว่าหมอ นี่ครับ ด้านหน้าผมก็เป็นโรงพยาบาลครับ ครับแยกหน้าโรงพยาบาล ก็ขวามือก็เป็นโลตัส นี่เป็นสะพานลอยบันไดเลื่อนนะครับเองเรของหาดใหญ่เลย สะพานลอยบันไดเลื่อน ใครที่เล่จบก็ขอบคุณมากครับ ใครที่เล่ไม่จบนี่ว่าขี้การเล่มันยาวเรียงก็ไม่ปื้อครับข้ามไปก็ได้ครับ ผมก็จบใต้แบบเนี้ยใต้ชมบรรยากาศ เอ่อ วิวสองข้างทางนะครับชีวิต ผู้คน ไม่ค่อยชอบใต้นะตัวเองเลย ตรงนี้แยก โคกนาวครับขวามือผมก็เป็นวัดโคกนาวครับ คลิปอาจยาวครับเพราะว่า ขี่ไปเรื่อย ขี่ไปเรื่อยๆ เส้นนี้ถนนกาญจนวนิชนะครับไม่ใช่เพชรเกษมนะครับเพชรเกษมจะอยู่อีกฝั่ง ตรงนี้แยก ปุณณกันรู้สึกว่า จะเลี้ยวซ้ายเนี่ย เข้าถนนปุณณกันครับ ตรงนี้ ของเรียนครับตลาดของเรียน วันนี้รถเยอะ ช่วงเย็นนี่รถติดมากเส้นนี้ ครับเคยกลับมาตอนช่วงช่วงเย็นๆนี่จะรู้เลย ช่วงคนเลิกเลิกงานช่วงโรงเรียนเลิกนี่ครับรถติดมากเลย ครับสั้น เลี้ยวขวาไฟแดงนี่ถนนศรีภูวนาถครับ ไปสถานี รถไฟได้ครับ ผมจะเกตตรงไป ถึงนู่นคอนโด อาเซียนครับ ตรงนี้แยกไฟแดงหน้า เอ่อโรงเรียน หลวงประทานครับ ซอยทวีรัตน์ วิทยาลัยการอาชีพหลวงประทานครับ ตรงนี้คนดูอาเซียนครับ ตลาด เปิดตายนะครับที่หาดใหญ่ ที่คนหาดใหญ่ก็รู้จักกันครับเปิดตาย เหลียวกว่าอย่างนี้ก็เข้าสถานีขนส่งครับตรงไปอำเภอสะเดาไปประดังครับ นี่ครับขวาเมืองนี่เหยียบเข้าขนส่งครับสถานี รถโดยสารครับ ติดไฟแดงนานครับตรงนี้ผมเลย ตัดออก ขวามือก็ ห้างเซ็นทรัลครับซ้ายมือตรงนี้มีโรงแรมคริสตัลครับ โรงแรมคริสตัล อยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลครับ นี่ เพื่อใครเคยทำงานอยู่ที่นี่นะ ก็ ว่ามือใส่สายมือผมก็แมคโครกับฝั่งนี้ ก็ขึ้นสะพานครับสะพานข้ามทางรถไฟ ครับ ตรงไปก็ไป เอ่อแยกกองว่าครับเดี๋ยวเป็นแยกใหญ่ ครับ ตรงนี้เมื่อก่อนไม่รู้เป็นโรงยางว่าเป็นอะไรครับแต่ตอนนี้มัน ก็ไม่ได้จ่ายแล้วมันก็ปิดไปแล้ว แต่นานแล้วครับตรงนี้ นี่ครับเขตตรงไปก็เป็นแยกของว่าครับแยก ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องขับรถต่อแล้ว ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ